โอเค ผมนับเงินเรียบร้อยฮะจากกระป๋องเมื่อกี้ ก็ได้ทั้งหมด
นี้ผมจะเอาหนังสือ ยินยอมให้ทำถนน ไปให้อบต.กับกำนันเซ็นนะเพื่อที่จะไปยื่นอบต.อีกทีหนึ่งนะ สุดยอดมากระบบราชการนะ โอเคไปกันเลยฮะ
เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการต้มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ
Okay.
กินแล้วมีพลังนะนี่รถปูนมาแล้วฮะ รอมาเกือบค่อนวันเนี่ย ครับ เดี๋ยวก็จะไปนับตังค์ที่ หยอดไว้ หน้าหิ้งพระตอนสวดมนต์นะฮะ เก็บมา2 ปี หยอดทีละ5 บาท10 บาท ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แล้วก็จะเอาเงินเนี่ยไปทำถนนนะฮะ เนี่ยลองไปนับดูกันเลย นี่ยังหิ้งพระเราฮะ แล้วก็กระป๋องนี้ ที่เป็นมัดถุงๆอยู่นี่ครับพี่สาวมาขอแลกไปนะ แล้วก็ยัดไว้ให้ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เท่าไหร่ โอเค ผมนับเงินเรียบร้อยฮะจากกระป๋องเมื่อกี้ ก็ได้ทั้งหมด 2,177 บาทนะ
Okay.
จริงมันน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าผมชักไปทำบุญต้องอะไรต้องหลายอย่างก็ทั้งทอดกฐินทั้งซื้อต้นไม้ไปถวายที่วัดนะฮะ
จะบ้าหรือไง
ก็ หยอดกับแฟน2 คน แล้วก็เดี๋ยวจะมี ส่วนที่ถ้าเกิดว่าไม่พอก็ต้องเพิ่มไปนะแต่คิดว่าน่าจะประมาณ ไม่เกิน 20,000 นะทำถนน
เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาหนังสือ ยินยอมให้ทำถนน ไปให้อบต.กับกำนันเซ็นนะเพื่อที่จะไปยื่นอบต.อีกทีหนึ่งนะ สุดยอดมากระบบราชการนะ โอเคไปกันเลยฮะ
ครับ โอเค ก็ได้หนังสือมาแล้วฮะ ก็ ขั้นตอนเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังนะคร่าวๆก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมโทรไปถามที่อบต.ฮะที่หมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยนะ แล้วเขาก็ แจ้งให้ผมเนี่ย ไปขอหนังสือที่ผู้นำหมู่บ้านน่ะยินยอมมาก่อนนะฮะ ด้วยเงื่อนไขอะไรก็เยอะแยะมากมาย เสร็จแล้วก็ให้เอาหนังสือเนี่ย ไปยื่นที่อบต.อีกทีหนึ่งเพื่อขอใบอนุญาตนะฮะ ก็ผมก็ไปขอลายเซ็นจากผู้นำชุมชนของผมมา พอได้ลายเซ็นมาแล้ว ผมก็โทรกลับไปถามเขาอีกรอบหนึ่งว่า จะต้องเอาไปให้อยู่ไหม ซึ่งพอดีณวันนั้นที่ผมโทรไปเขาก็ กำลังประชุมอยู่ กับผู้นำหมู่บ้านผมพอดี ก็เขาก็เลยน่าจะคุยกันหลังไมค์ฮะแล้วเขาก็ แจ้งผมมาว่าโอเคเขารับทราบแล้วก็จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขออนุญาตแล้ว ก็สรุปว่า แค่ผู้นำชุมชน รับทราบแล้วก็เขียนเป็นวาระประชุมของหมู่บ้านไปฮะว่า ชาวบ้านเขายินยอมให้ทำนะอะไรเงี้ย ก็ เป็นอันว่าใช้ได้ฮะ แล้วก็เรียบร้อยผมก็ได้หนังสือนี้มาแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยฮะ ครับ
นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาไปดูถนน ที่เก็บเงินทำมา2 ปีนะฮะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
แล้วก็ มีอะไรก็ เพื่อนๆช่วยกันทำให้หมู่บ้านนะ
Okay.
มาดูกันว่าเป็นยังไง เป็นวันที่2นะครับวันนี้มาดูงาน วันนี้เราจะเทปูนเพิ่มเติม เมื่อวานนี้ได้แค่นี้ ลอกหน้าถนน แล้วก็ วางลวดนะ รอรถปูนมาทีวันบ่าย2 โมง ก็ชาวบ้านก็เดือดร้อนไปตามๆกันนะ แต่ว่าเราก็เน้นระยะยาวคือทำไว้ก่อนจะได้เดินทางสะดวกนะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้รอเจอรถปูนมาทีนะฮะ นอกจากวันนี้เราทำถนนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ วิธีการต้มน้ำสมุนไพรฮะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเรียกไปชมวันนี้ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการต้มน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับโอ้มา
Okay.
กินแล้วมีพลังนะ แนะนำเลยครับ
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรไทยนะครับตอนแรกไอ้เจ้าผิดกฎหมายตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วครับ
หมอ
Wow.
แก้ความดัน กินแก้ความดันครับ แก้ความดันแก้โรคเบาหวาน
Okay.
นี่
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนี่ฮะ
เราไม่กิน แบบเสพนะเรากินแบบ
นี่ไม่กินแบบเสียเลย
กินยา อันนี้ต้มนี่ต้มเสร็จแล้วอยู่ในนี่ครับนี่ต้มเสร็จแล้วอยู่ใน นี่คือต้มเสร็จแล้วกันออกมาแล้ว กรองออกมาแล้ว
อันนี้คือการลิ้มลองครับ
อันนั้นคือ
การลิ้มลองการลิ้มลอง
พิสูจน์นั่นคือการ ลิ้มลองเป็นไงครับรสชาติ
เดิมๆครับ
ฮะ
เดิมๆครับ
โอ้โห
เดิม
ก็ได้กี่หม้อครับเนี่ย
สองหม้อครับ
สองหม้อ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ครับอันนี้สมุนไพรไทยนะครับตัวนี้
ครับผมเพิ่มพลัง
แล้วช่วยแชร์ช่วยกดช่วยไลค์ด้วย
Okay.
โอเค
ช่วย subscribe ด้วยนะ
รถปูนมาแล้วฮะ รอมาเกือบค่อนวันเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ครับ อันนี้ก็จะพามาดู ถนนที่ทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใดๆคืออิ่มใจมากนะฮะ ให้ทำถนน ให้คนในหมู่บ้านได้ใช้ เล็กๆแต่ว่าก็ เป็นประโยชน์ ก็โอเคฮะนี่เป็นถนนที่เราทำก็ถ่ายให้ดูเสร็จแล้วเรียบร้อย